เจ้าตัวนี้ก็คือไม้กันสั่นนะฮะ เป็นไม้กันสั่นในราคา สองพันสี่ร้อย เก้าสิบ บาทครับนี่ สองพันสี่ร้อยเก้าสิบ แต่ผมยังไม่บอกยี่ห้อนะครับ เดี๋ยวเรามาลุ้น ชมด้านในเลยแล้วกันนะว่า แทมแทมแทมยี่ห้ออะไรเอ่ยแทมแทมหรืออันนี้คือการ Smooth หรือเปล่าไม่แน่ไม่แน่ใจว่าอ่านว่า Smooth Q3 หนึ่ง หนึ่ง สอง สามนี่ สวัสดีครับ สวัสดีครับ พบกับผมอีกแล้วนะครับ กับช่อง SaBoDoHoo Light Audio นะครับ นี่ วันนี้นะครับ ก็ เป็นการแกะกล่องนะครับ รีวิวสินค้าอีกเช่นเคยนะครับ นี่จัดไปเลยนะฮะ ทีนี้อยากรู้ไหมครับว่าข้างในคืออะไร และข้างในจะตรงตามปก อย่างที่เห็นไหมนะครับ จะตรงตามที่ผมสั่งไว้หรือเปล่านะครับ อันนี้ผมสั่งจาก ก็คืออันนี้อันนี้รู้สึกว่า สั่งจากในกรุงเทพแหละครับ แค่ใช้ระยะเวลาแค่สองวันนะครับ
Uh-oh.
เดี๋ยว เราก็มาแกะกันดูเลยนะครับ เดี๋ยวเราก็มาแกะกันดูเลยนะครับว่า ด้านในนั้น จะตรงตามปก หรือเปล่านะครับ นี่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  อ่ะ เจ้าตัวนี้ก็คือไม้กันสั่นนะฮะ เป็นไม้กันสั่นในราคา สองพันสี่ร้อย เก้าสิบ บาทครับนี่ สองพันสี่ร้อยเก้าสิบ แต่ผมยังไม่บอกยี่ห้อนะครับ เดี๋ยวเรามาลุ้น ชมกันด้านในเลยด้านในเลยแล้วกันนะว่า อ่า ด้านในจะเป็นยี่ห้ออะไรมา เรามาลุ้นกันเลยดีกว่านะครับมา ชวบนี่ ชวบ ผมเองก็ลุ้นนะครับวันนี้ผมยังไม่แกะเลยนะก็รอเปิดกล่องนะครับ ชวบนี่ สวัสดีครับไอครับ สองใช้ระยะเวลาแค่สองวัน สั่งอีกวันหนึ่งมาอีกวันนะฮะ เว็บ ด้านในก็จะมาแบบนี้เลยนี่ชะดำ ชะดำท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 ำ ทำทำทำอะไร ก็เขาจะใส่เป็น นี่มานะฮะ ชวบ อ่ะ นี่ มา ดู เป็นยังไงกันบ้าง แถมอะไรมา อันนี้อะไร อันนี้ เป็นอะไรเอ่ย กระเป๋าผ้านะครับ นี่กระเป๋าผ้ากระเป๋าผ้า นี่เดี๋ยวเรามารุ้นกันเลยนะครับว่าเป็นยี่ห้ออะไรนะครับ อันนี้คือกระเป๋าผ้านะครับหนึ่งช็อตไป การห่อก็ ในการห่อก็มาแบบนี้นะครับ แทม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  นี่ นี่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  มาแล้ว เจ้าไม้กันสั่น คิว สาม คิว สาม ไม่แน่ใจนะครับ <laughs> อ่า smooth หรือเปล่าไม่แน่ไม่แน่ใจว่าอ่านว่า smooth Q สาม หรือเปล่านะครับ อันนี้ก็โดยรวมนะครับนี่นี่ ก็จะเป็นแบบนี้ สามโอเคนะฮะ นี้ผมก็จะแกะตัวนี้ออกก่อน ครับ มีบิน เงินสดมาให้ด้วย นะฮะ นี่จากร้าน จากร้าน เอส พี Studio นะฮะ เอส พี Studio นะฮะนี่นี่แบบนี้เลยนะฮะ มา โดยรวมแล้วก็ขนาดมือเห็นไหมฮะ มาแกะดู ไม่รอแล้ว Open Open แบบนี้เลยแล้วกัน โอเค เฮ้ยผิดทางหรือเปล่าไม่แน่ใจ
เอ้า
น่าจะผิดทางฝั่งนี้อ่ะหนึ่ง หนึ่ง สอง สามนี่ นี่เลยฮะ ด้านในก็จะมี เจ้าตัวอะไรวิธีอ๋อว่าผลิตมาจากไหน นะส่งมาจากไหนผลิตมาจากไหนนะครับตรงนี้ก็จะมีคำตอบแบบนี้นะครับแล้วก็จะมี คู่มือ คู่มือในการใช้หนึ่งสอง สามสี่ นะครับแล้วก็เป็น คิว อาร์ code นะฮะ คิว อาร์ code ในการเข้าแอปคิดว่านะครับนี่เลยด้านในโอ้โห สวยงามมาก สุดยอด นี่นะฮะ ด้านในก็จะมีตัวนี้ แถมมา นี่เลย นี่ ขานะครับขาขา แถมมาให้นะครับ นี่เลยนี่เลย แบบนี้เลยนะครับ แบบนี้เลยนะฮะ แข็งแรงนะฮะ แข็งแรงมากนะครับแล้วก็จะมี สายชาร์จนะครับสายชาร์จ สายชาร์จนะครับ นี่เลยสายชาร์จ สายชาร์จอันนี้ ก็จะเป็นแบบนี้ นะฮะ เขาเรียกหัวอะไรไม่แน่ใจนะครับใครรู้ก็ช่วยตอบมาหน่อยแล้วกันเด้อ สายชาร์จแล้วส่วนต่อไป ก็คือ นี่ ตัวนี้เลย นี่เลย smooth สาม ไม่แน่ใจนะฮะมันอ่านว่าอย่างนี้หรือเปล่า นี่นะฮะ ซียุนซียุน นะฮะแต่มันในตรงนี้มันเขียนว่า smooth smooth Q สาม แต่นี้ไอ้ยี่ห้อมันน่าจะเป็น G อะไรจี้หยุนจี้หยุนอะไรนะฮะประมาณนี้นะฮะ อันนี้ก็คือขนาดในการจับของมือนะครับ นี่เลย เป็นไงครับ โดยรวมนะครับโดยรวม โดยรวมสวยงามนะครับสวยสวยสวย ก็จะเป็นลักษณะแบบนี้ นี่ มาทีนี้เดี๋ยวเรา มาดูขั้นตอนในการใช้งานนะฮะ ในการใช้งานในการใช้งานเบื้องต้นนะครับแต่ผมก็ อันนี้ผมพอดีผมถ่ายตอนกลางคืนนะครับก็ ไม่สะดวกที่จะ ที่จะเดินเข้าไปเพื่อลำ แบบลองถ่ายเพื่อรีวิวอะไรเงี้ยครับแต่จะผมจะแค่รีวิวในการแกะนะครับแกะให้ดูนะครับว่า ว่าของที่ผมสั่งมาเนี่ยมันมีอะไรอะไรอยู่บ้างนะครับแล้วก็ ของเนี่ยตรงตามปกไหมนะครับแล้วก็
Okay.
มีปัญหาอะไรไหมนะครับในการที่ว่าเราสั่งมานะครับแล้วก็ในการใช้เบื้องต้นนะครับแต่เดี๋ยวส่วนเรื่องการรีวิวนะครับรีวิวในการใช้งานจริงๆเนี่ย คงต้องเป็นอีกหนึ่งคลิปนะครับ นี่เลยนะครับโอเคนะครับ ทีนี้ ทีนี้เราก็ มาดูวิธีการใช้งานเบื้องต้นนะครับแต่ผมจะบอกไม่ละเอียดมากมายนะครับก็คืออย่างที่บอกไว้เมื่อตอนต้น หัวเรื่องที่ผ่านมานะครับ ก็คือผมจะแค่ แกะให้ดูนะครับแล้วก็เบื้องต้น แต่ ผมเองก็ยังใช้ใช้ไม่เป็นไอ้ตัวนี้นะครับเพราะไม่เคย ไม่เคยเห็น ก็คือไม่เคยไม่เคยใช้ของจริงนะฮะพูดง่ายๆนะครับ ก็เพิ่งสั่งมาใหม่ก็ลองลองดูนะครับแต่ที่แน่ๆที่รู้รู้มาก็คือตัวนี้มันซูมได้